ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเกมได้ไงนะครับผมนี่ครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ทำท่อปลาวาฬนะครับผมปลาวาฬ LED นะครับ125 LED นะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็เป็น ลูกเดิมนะครับเป็นแบบหมกๆนะครับผม เนี่ยครับดูปลายท่อครับ ดูเล็กสเปคฉันนะครับผมนี่ครับ แล้วก็พ่นสีดำนะครับผมแล้วก็ยิงใต้นะครับผม GTC นะครับผม แนะนำนะครับใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำบนท้องถนนนะครับ นี่ครับผมเดินกับคอนะครับผม คอไทเทเนียมนะครับตัวนี้ครับ ตอนแรกนะครับผมก็ว่าจะตอนแรกนะครับว่าจะทำคอนะครับผมแต่ว่าคลิปที่แล้วนะครับฝนตกนะครับผม นี่ครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ มีตัวใส่กันร้อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวใส่บังท่อนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่คอนะครับผม ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องเกมได้ไงนะครับผมแล้วฝากกดติดตามนะครับในเพจนะครับเพจเกมได้ไงนะครับผม ช่วยไปปั่นวิวด้วยครับผมปั่นยอดผู้ติดตามนะครับในเพจนะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะฟิตๆนิดหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับ ทรงก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับ นี่ครับผมแน่นหนาครับผม ยังไงก็ไม่ตกครับตัวนี้ครับ ฟิตครับผมฟิตครับ ครับ ถ้าใครอยากดูตอนทำนะครับผมสามารถไปย้อนดูได้นะครับผม ครับนี่ครับส่วนวันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับวันนี้นะครับจะไปวัดเสียงนะครับผมว่าเสียงจะประมาณไหนครับผมจะไปวัดที่ ตรวจสภาพนะครับผมว่าเสียงจะประมาณไหนครับนี่ครับแล้วผมก็จะใส่ไปครับผมแล้วก็ไปขี่ดู แล้วก็ไปวัดนะครับว่าเสียงมันจะเกินค่าที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับผมไปครับเดี๋ยวเราไปใส่กับรถนะครับว่าทรงจะเป็นแบบไหนนะครับผม ครับผมเนี่ยครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับทรงก็จะประมาณนี้ครับผม นี่เดี๋ยวให้ตากล้องเขาซูมดูเลยครับ อย่าสั่นนะ ตากล้องครับอย่าสั่นนะครับผม แนะนำนะครับผมใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปที่ตรวจสภาพนะครับ ไปวัดเสียงดูครับผมว่า เสียงรถคันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผมแล้วก็ใส่ท่อใบนี้นะครับ ไปวัดเสียงดูว่าเสียงจะดังขนาดไหนนะครับผม ครับผมเนี่ยครับพอใส่ไปแล้วก็ทรงจะมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะมาตรวจเสียงนะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหนครับตัวนี้ครับนี่ ตอนนี้ก็ กำลังรอตรวจนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม ดูงานหน่อยโชว์งานหน่อย อันนี้เสร็จยังพี่
เสร็จแล้ว
อีกสักรอบหนึ่งนะพี่
แต่ถ้าตำรวจเบิ้ล เบิ้ลตลอด
ใช่ตำรวจเบิ้ลก็ตัดพี่เนาะ ครับผมเนี่ยนะครับได้ไปถ่ายนะครับถ่ายที่ตรวจสภาพนะครับ วัดเสียงนะครับผม ก็วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าทางตรวจสภาพเขาไม่ให้ถ่ายทำนะครับผมก็ได้แต่ถ่ายตัวเลขนะครับถ่ายตัวเลขแล้วก็ถ่ายการเบิ้ลการอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะแทรกลงในคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับผมในเพจนะครับเพจเกมได้ไงนะครับใน YouTube ก็เกมได้ไงนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe มีอะไรก็กดทั้งหมดนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูงานครับ ก่อนจบคลิปนะครับผม งานก็จะประมาณนี้ครับสีดำครับ ถ้าใครอยากดูตอนทำนะครับผมให้ย้อนไปดูคลิป ก่อนคลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปทำนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเสร็จนะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็เป็นเดินคอไทเทนะครับผม ก็จะออกม่วงๆนะครับ ก็กินน้ำมันชันครับเลยออกม่วงๆนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ